ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตลล่า
ช่วงทำตามตวงนี้นะคะ มาดามตวงมีเมนูที่ ต้องบอกเป็นเมนูชาวใต้ค่ะแล้วก็อร่อยมากแล้วก็ทำง่ายๆค่ะ มาดามตวงขอนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้เมนูปลากระบอกทอดขมิ้นค่ะอ้อแล้วก็ปลากระบอกคุณผู้ชมจะไม่ขอดเกล็ดค่ะเพราะว่าอยากให้เวลาทอดเนี่ยเกล็ดก็จะได้ทานแบบฟูๆกรอบๆค่ะเอาเฉพาะตัวพุงกับเหงือกออกนี่แหละค่ะแล้วก็จะทำกระเทียมเจียวให้กรอบที่สุดเลยค่ะมาดามตวงจะใช้เครื่องปั่นแบบนี้แหละค่ะปั่น แบบนี้ค่ะเราจะเจียวด้วยไฟอ่อนๆค่ะคุณผู้ชมใส่ลงไปตั้งแต่น้ำมันยังไม่ได้ร้อนจัดนะคะส่วนขมิ้นค่ะจะใช้ตำเอาค่ะขมิ้นเนี่ยดีนะคุณผู้ชมสามารถจะกินเป็นยาอายุวัฒนะได้เลยค่ะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลค่ะแล้วก็ทานไปแล้วเนี่ยผิวก็สวยค่ะ เวลาเจียวกระเทียมเนี่ยคุณผู้ชมเราจะต้องเอาขึ้นก่อนที่กระเทียมเขาจะเหลืองพอดีนะคะเพราะว่าหลังจากที่เอาขึ้นจากน้ำมันเนี่ยกระเทียมเขาก็จะมีความร้อนอมอยู่ข้างในแล้วเขาก็จะเหลืองต่อไปอีกค่ะเพราะว่าถ้าเราเอาขึ้นตอนพอดีเป๊ะเนี่ยค่ะโอ้โหพอดีพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะสีเข้มเกินค่ะตอนนี้พอแล้วค่ะเทออกจากน้ำมันค่ะตอนนี้ล่ะเป๊ะสวยจริงๆเลยค่ะขมิ้นค่ะคุณผู้ชมพอละเอียดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาขมิ้นเนี่ยส่วนหนึ่งไปเคล้ากับปลาไว้ค่ะแต่ก่อนที่จะเคล้าคุณผู้ชมข้อควรระวังถ้าไม่อยากมือเหลืองไปอีกสามวันค่ะหาถุงมือใส่ก่อนค่ะเราก็จะเอาเกลือเคล้าไปเล็กน้อยแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วก็เอาขมิ้นค่ะเล็กน้อยทาตัวปลาเหลืองสวยงามเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขมิ้นมีส่วนที่เหลืออีกค่ะเอาขมิ้นลงไปเจียวนี่แหละค่ะเจียวให้กรอบนิดนึงค่ะแล้วก็มาโรยหน้ากับปลาที่เราทอดแล้วเนี่ยอร่อยสุดยอดค่ะค่ะตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วค่ะเอาปลาลงทอดเลยค่ะ โอเคตอนนี้ขมิ้นได้แล้วค่ะคุณผู้ชมปิดไฟค่ะใส่กระชอนค่ะกรองออกมาเลยคุณผู้ชมคะเคล็ดลับการทอดปลาค่ะหนึ่งน้ำมันจะต้องร้อนก่อนนะคะแล้วค่อยเอาปลาลงค่ะเราไม่ควรพลิกไปพลิกมาบ่อยๆค่ะเพราะว่าปลาเนี่ยบางทียังไม่สุกก็จะติดกระทะนะคะเคล็ดลับอันที่สามก็คือใช้ไฟปานกลางค่ะเท่านี้ละค่ะปลาจะทอดแบบอร่อยกรอบหอมที่สุดเลยค่ะแล้วตอนนี้ปลากระบอกก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมแบบกรอบๆแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมอาจจะขอดเกล็ดก็ได้นะคะแต่มาดามตวงว่าลองแบบไม่ขอดเกล็ดดูค่ะเพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นค่ะโอเคค่ะกระเทียมกรอบๆค่ะโรยเข้าไปแล้วก็ขมิ้นค่ะสุดท้ายเกลือเล็กน้อยค่ะอันนี้เป็นเกลือฮิมาลัยแล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยเสร็จแล้วค่ะเมนูปลากระบอกทอดขมิ้นค่ะทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยลองทำตามตวงดูนะคะเมนูนี้ work ค่ะ อร่อยทะลุจอครั้งแรกในประเทศไทยที่ผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศสามารถสั่งอาหารจากครัวมาดามตวงไปอร่อยที่บ้านได้เมนูพิเศษประจำสัปดาห์นี้คือลูกชิ้นปลาและปลากระบอกทอดขมิ้นรับสั่งจองเพียงสิบสายแรกเท่านั้นค่ะแล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะระหว่างสัปดาห์ที่เรายังไม่ได้เจอกันนะคะคุณผู้ชมสามารถอัปเดตข่าวสารอาหารอร่อยกันได้ทาง Facebook หรือว่า Instagram ของมาดามตวงค่ะและใครอยากได้สูตรอาหารนะคะเข้าไปเลยค่ะมาดามตวงทยอยอัปโหลดให้แล้วค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดามตวง ดอท คอม ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอเวลาไปหาสูตรเจ๋งๆหาอาหารอร่อยมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะวันนี้ต้องขอตัวไปทำห้องครัวให้หอมๆวันนี้ต้องขอกินนี้เลยค่ะส้มค่ะ หอมค่ะขอให้คุณผู้ชมมีชีวิตแบบ work work สวัสดีค่ะ รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่สามธันวาคมเวลา สิบโมงครึ่งช่วงมาตามตวงพาไปชิมของดีจังหวัดภูเก็ตที่โด่งดังไปทั่วโลกกุ้งมังกรห้ามพลาดช่วงอร่อยแบบตวงพบกับนักร้องเสียงดีมีดีกรีเป็นแชมป์ เอ เอฟ แปด ต้นธนสิทธิ์จตุรพุทธในเมนูเม็กซิกันติดปีกช่วงทำตามตวงกับเมนูโบราณหาทานยากปลาทูต้มเค็มพบกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก